อ่า มาเบิ่งตอนแล้วบัดนี้ของหน่วยนี่ก็บ่ทันแล้วดีแล้วกำลังเฮ็ดหู
เบิ่งตุ้มเอียนเด้อ
<laughs> ก็ถือโอกาสเอ่อคลิปเป็นคลิปต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อถือโอกาสเอา
ที่ตุ้มเอียน
<laughs> ตอนสิแล้วมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วเพิ่นก็ม้วนปากไว้แล้วล่ะวะเพิ่นก็ม้วนกวดคว้าไว้แล้วกำลังเฮ็ดหูอยู่เฮ็ดหูแล้วก็เฮ็ดง่าบัดตุเออง่าก็แล้วแล้วก็
ที่งานแล้วก็แล้วเด้อ
เบิ่งทรงของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มันตุ้มเอียน
เอออันเบิ่งพาดผิดแล้วว่าแม่นตุ้มเอี่ยนตุ้มปลาขาวไปซั่นแหละ <laughs> ของของตัวผู้บ่ตัวผู้คันว่าของกระเทยก็บ่แม่น
อืมตัวผู้
ถ้าว่าของตัวแม่ก็บ่แม่นเป็นของตัวผู้โอ้ยอืมเบิ่งเอาทั่วไปงามบ่งามก็เลย <laughs> โอ้มันอ่าก็มันสิเป็นจั่งซี้ก็คือ ตอกย่างตอกซั่งมันนี่ล่ะมันยาว ตอกมันยาวแด่แล้วเพิ่นเฮ็ดหน่วยน้อยบัดนี้เฮ็ดหน่วยน้อยเวลาสานขึ้นไปนี่คันสิเอาเข้าจ้อๆโลดหั้นบ่ได้เดะเพราะว่ามันอั่น
มันน้อย
มันมันสิบ่ฮอดหม้องสวยตอกมันบ่ตัว
อืม
มันสิบ่ฮอดหม้องสวยตอกก็เลยต้องไปตามไปตามตอกยาวก็สานขึ้นไปให้มันฮอดหม้องสวยตอกจั่งค่อยแหวคอมันก็เลยออกมาเป็นทรงนี้แหละว่ามันตุ้มปลาขาวหรือตุ้มเอี่ยนไปซั้นแล้ว
เฮ็ดงาเฮ็ดงาซะนี่อีกเดียวนี่
ฮะ
ตุ้มเอียน
<laughs> ไปเจาะเจาะทางข้างนี่ใส่งานี่ใส่เอี่ยนได้เสยเดะเนี่ยตู้
ได้เนี่ย
นัวเนี่ยเจาะทางข้างเนี่ยใส่งาเข้าไปอืมเฮ็ดงาใส่ปลาข่อสานใส่ปลาข่อใส่นี่เฮ็ดงาใส่นี่นี่ไปไปใส่เอี่ยนได้เสยเนี่ยเพราะว่าน้ำวางเพียงครึ่งแข้งเพียงหยังนี่มันได้ใส่ได้เสยนี่ใส่นำไร่นาบ้าหรือสิเอาไปเฮ็ดตุ้มเอี่ยนซะหื้อตู้ <laughs> โอ้ยอืมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออืมของหน่วยนี่ทรงตุ้มเอี่ยนทรงตุ้มเอี่ยนทรงตุ้มปลาขาวอืมจักขี้ร้ายหรืองามเบิ่งเอาโลด
บ่เคยเห็นเจ้าของเฮ็ดกันเลยบ่เคยขี้ลายปานนี้จักเทื่อเนาะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยเห็นว่าขี้ร้ายปานนี้ก็ลองเฮ็ดเหี่ยมันแม่มีผู้เอาอยู่เดะนี่
ห่วย
<laughs>
เอาแล้วผู้การสาร
<laughs> ถามเอาให้คนซื่อๆเขาก็เอาอยู่เดะเนี่ย โอ้ยอย่าสุว่าเด้ ว่าแต่มันมีโกนใส่มันมันล้างปู ล้างปูเฒ่า สานหยังบ่เคยงามเด้หมอล้างปู สาน เป็นโศกโลกขึ้นไปจั่งซี้ล่ะ อันหมู่มาเบิ่งมาชมผัดติเนาะโอ้ยเฮ็ดสูงเฮ็ดยาวเว้ยว่าซั่นเด้อบ่ปุ้งบ่หยังแล้วเป็นโศกโลกขึ้นไปแล้วซั่น ห่วยว่าซั่นเด้ว่าแต่มันมีโกนใส่ว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็
มื้อหน้านี่กูเว้ยเลยสิ
อันนี้ก็สิคือกันนั่นล่ะ
กูอีสานลายขาดขึ้นจากซ้ำนี่ก่อน
เอาก็ยังว่าสานกระบะมืดซะก่อนยังว่าของข้อยสานนี่ข้อยสิสานกระบะมืดก่อนเด้
อืม
สานกระบะมืดขึ้นมาจักท่อสองนิ้วหรือสามนิ้วเนี่ยจะเบิดตอกจักสุดสองสุดนะ แล้วเราก็จะค่อยมาสานลายสาม
โทรศัพท์ผู้ใดดัง
จังว่าพุ่นละดังอยู่ทางพุ่นละ จะค่อยมาสานลายสามบัดนั้นน่ะมัน มันสิงามกว่ากันแจก็สิงามกว่ากันซั่นน่ะไป
อืมแม่นดี เดี๋ยวมันเนาะ
อืมอันนี้แจมัน
แล้วมันก็จะบ่เข้าไว้ปะนี้
บ่ อืม อ่ะงามบ่งามก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ใจปลาได้ครับ
เอ่อหน่วยที่สองแต่ว่าใส่ปลาก็คือเก่าหั่นล่ะบ่ออกดอก <laughs> ใส่ปลาใส่ กบใส่เขียดใส่อิหยังได้เบิดเลย
ปานคนเฮียนสั่นวันนี้เนาะ
เออ
ทีแรก
มันบ่ออกดอกคันงานบ่เหี่ย ต่อไปเพิ่นก็สิใส่งา อ่าของลายหน่วย หน่วยที่สานที่เอาคลิปให้เบิ่งมื้อเช้านี่แหละเป็นหน่วยที่สอง
ตัวเฮ็ดสกิคือว่าบ่ขี้ลายปานนี้
คลิปก่อนหน้านี้เอาลงให้เบิ่งนั่นแม่นแต่ว่าคลิปนี้ก็ มาเอาตอนเพิ่นม่วนแล้วพี่ละมาบ่พ้อตอนเพิ่นม่วนที่แรกว่าสิมาเอาตอนเพิ่นม่วนนั่นล่ะ แต่ว่ามาก็ เด็กน้อยอันเอาทรายมาเทผัด
มาแล้ว
ตันทางปีลีบ่มีทางรถนั่นน่ะก็เลยไปเมี้ยนอิฐเมี้ยนหยังอยู่หั่นโอ้ย ก็เลยมาบ่ทันตอนม่วนคันบ่ซั้นมาแล้วนั่นรถก็สิทันตอนม่วนอยู่ดอกเออ
สนามเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ งามบ่งามดีบ่ดีจั่งใดก็ เบิ่งเล่นๆหัวๆไปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งม่วนเบิ่ง เพื่อการ บันเทิงไปซื่อนี่ล่ะเรียนรู้ไปซื่อนี่ล่ะ เออสาระบ่ค่อยหลายดอก <laughs> เฮ็ดคลิปก็ได้อ้าว
กูเห็นตัวเลยสาร
มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ่สารลายนี้เด้
บ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อเออ
สารลายขาดขึ้นเลย งามเด้ลายขาดก็ได้
งาม แล้วคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ
คนบ่าคน